เอาละครับก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาบอกนะครับผมว่าทำไมไม่ลงคลิปนะครับผมแล้วก็ทำไมถึง เนี่ยเป็นสัปดาห์แล้วทำไมไม่ลงคลิปสักทีนะครับผม ก็คือผมมีเหตุผล อยู่สองหลักนะครับผมตอนนี้ผมเพิ่งตื่นนะครับ อันนี้ยอมรับนะครับ เหตุผลแรกนะครับผมเนื่องจากแบบโรงเรียนผมมันมีเปิดสอบแล้วไงครับ คือสอบแบบไม่มีเวลาทำเลยครับ คือแบบไม่มีเวลาลงคลิป ไม่มีเวลาทำคอนเทนต์อะไรต่างๆออกมาเลยครับ อันนี้เหตุผลแรกนะครับผม เหตุผลที่สองนะครับผม คือผมอะทำอะตัดต่อเสร็จแล้ว แล้วก็เตรียมจะ export โปรเจกต์เตรียมจะ export งานออกมาแล้ว แต่ทีเนี้ย ผมจะบอกให้คือแอปเนี้ยแอป KineMaster นะครับ ดูนะครับ เนี่ยที่ผม วนเล่นๆเนี่ยแอป KineMaster นะครับลองกดเข้าไปนะครับอาจจะแบบว่า เสียงแบบนี้ก็ขออภัยนะพอดีเพิ่งตื่น <coughs> คืออันนี้ผมขอ spoil ให้เลยได้ไหมครับ เพราะว่า ผมจะให้ท่านผู้ชมดูนะครับผมว่าคือ มันผิดปกติตรงไหนนะครับผมที่อันนี้คือเนี่ยผมตัดต่อมาทั้งงานเลยครับ ดูดีครับ นี่เป็น ตัดต่อทั้งงานเลยครับ ดู นี่ครับ อันนี้คือเหตุผลนะครับ ทำไมถึง งานที่ผมโปรเจกต์ออกมา อันเนี้ยมันมีปัญหานะครับผม คือแอป KineMaster นะมีปัญหานะครับผม ซึ่ง ที่จากปัญหาเนี้ย พอผมไปแก้นะครับผมก็เลยรายงานไปที่ตัวแอปนะครับผมบอกว่า คือให้แก้บั๊กให้หน่อยครับ ก็ ผมก็กดรายงานไปที่เรียบร้อยนะครับผมก็รอเขา แก้ไขนะครับผมแก้ไขงานนะครับ วันนี้ขอลงคลิปแบบไม่มีเอฟเฟกต์ไม่มีแบบอะไรนะไม่มี intro ไม่มีอะไรต่างๆนะครับผมเพราะว่าKineMaster บั๊กนะครับผม ดูไป นี่ครับ อันนี้คือสาเหตุหลักที่ทำไมถึง ที่ผมทำงานไม่ได้นะครับ Export ไม่ได้ครับ นี่ครับ นี่ครับ อันนี้คือผมจะบอกว่า เนี่ยมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ครับ คือผมลงคลิปไม่ได้ เดี๋ยวผมจะ Export โปรเจกต์ให้ดูนะครับผม อันนี้เดี๋ยวผมตัดให้ครับ กลัวแบบท่านผู้ชมรอนานครับ อันนี้ผมถ่ายไม่ทันนะครับผมก็เหตุการณ์ก็เป็นประมาณนี้ครับผม เขาบอกว่าเกิดข้อผิด <coughs> พลาดขณะบันทึกนะครับผมกรุณาลองอีกครั้งนะครับ คือมันเป็นอะไรไม่รู้อะครับ คือเนี่ยผมตัดเหมือนตอนผมเล่นเลยไอคลิปเก่าอะที่ผมเล่นอะ ผมตัดเหมือนกันเลย แต่ทีนี้มันมีปัญหาครับ คือ <coughs> ใครที่รู้เกี่ยวกับแอปนี้นะครับ KineMaster นะครับผมว่าต้องแก้ปัญหาอะไรบ้างมันถึงจะเล่นได้นะครับผมทำอะไรได้นะครับ ตัดได้นะครับผมก็เป็นประมาณนี้นะครับผมความจริงไม่ใช่ผมขี้เกียจลงคลิปนะครับ หรือไม่ลงคลิปนะครับ <coughs> ความจริงผมก็อยากลงเหมือนกันครับ นี่ครับ อันนี้คือถ่ายตั้งแต่เมื่อวานนะครับผม อันนี้ถ่ายมาตั้งแต่เมื่อวานเลยครับ นี่อันนี้ขอ spoil ให้นิดหน่อยครับผม เดี๋ยวตอนหลังเดี๋ยวค่อยติดตามตอนต่อไปนะครับ ก็คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับผม แล้วก็เขียน comment มาบอกข้างล่างนะครับผมว่า แอปตัดต่อไหนที่รองจาก KineMaster น่าจะดีที่สุดอะไรอย่างนี้ หรือว่าแอปไหนมันตัดต่อดีที่สุด หรือว่า ถ้าไม่อย่างนั้นก็คือใครที่รู้เกี่ยวกับ KineMaster เยอะก็คือ comment มาบอกได้นะครับผมว่ามีวิธีแก้ไขยังไงนะครับผม คือผมเซ็งมากเลยครับผม ก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผม ถ้าใคร comment มาบอกได้นะครับผมก็ขอขอบคุณนะครับ เดี๋ยว ผมจะรีบแก้ให้เร็วที่สุด แล้วผมจะรีบลงคลิปให้เร็วที่สุดแล้วกันนะครับ ก็ คลิปนี้ก็ ฝากให้ท่านผู้ชมนะครับ comment มาบอกได้นะครับผม แล้วก็แบบ ใครที่แบบว่าเข้ามาดูใหม่ๆ ก็อย่าลืมกดติดตามให้ช่องเราด้วยนะครับผมก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ คนอย่าลืมไปแก้ เอ้ยอย่าลืมไป comment มาบอกเราด้วยนะ เดี๋ยวเราจะลงคลิปให้เร็วที่สุดเลย สัญญาสัญญา